ได้อยู่บนท้องฟ้า นานนานเล็งรอแต่ไกลแล้วนาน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  นาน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  นานนาน
<laughs> แตกคือแตกนะไม่ชุบนะ
เอาได้ไม่ชุบเอาไม่ชุบ
<laughs>
ได้นั่นที่เหยียบไปนี่
ออนวอนออนวอนพี่หน่อยออนวอนพี่หน่อยเกมทับ
ไม่มาครับชุบแต่ครับ
โอ้ยออนวอนแต่กันนี้ โอ้ยจะตายแล้วนะเร็ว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 จะตายแล้วนะ
ไม่ชุบครับ พี่เว้ยชุบ
<laughs> เร็วจะแตกแล้วน่ะ
ได้ครับ
เร็วจะแตกแล้วน่ะ
พี่เว้ย ชุบหน่อย เอาได้ได้ได้เดี๋ยวเจอแล้วนะ
<laughs> เออ
มาครับพี่
ยังไง
เอาเลย
จุดมาร์ค อ่าเล่นกันตีนะทั้งพี่ทั้งน้อง
อย่าอย่าอย่าชุบ
เล่นทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> เนี่ย
เอ้ย
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ออดออดก่อนออดก่อนเร็วออดก่อน
เออ เกอ
ออดก่อนเร็ว
เกอครับชุบพี่หน่อย
ออดก่อน
เกอครับพี่จะตายแล้วครับ
ออดก่อน ออดเลยเร็ว
เกมครับเกมครับสุดมหาเทพชุบผมหน่อย
ออด
โอ้ยจะแตกจริงก็ได้จะแตกจริงก็ได้เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วน่ะ
อุ้ยใครรู้ว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยย้ายผมได้ย้ายผม